ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ผมสิพามาเหลาเบ็ดครับ อาทิตย์ประมาณ3 มื้อ4 มื้อว่าหันครับ เข้ากับไปตัดไม้ไผ่มาครับนี่กับไม้ไผ่ตากแดดก็แห้งแล้วนะครับ ประมาณ4 มื้อนะครับ พี่น้อง นี่ครับก็จะเหลาเบ็ดนะครับ ผม นี่เขาก็มีนี่ครับหมาก ตัวนี้ผมซื้อมาโดนแล้วนะครับ ซื้อมาได้ปีหนึ่งแล้วลั่งกล่องกับ หมากก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับนี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง ประมาณเบอร์15ครับ นี่เขาก็สิใส่เป็นหลีดนะครับ หลีด100ครับพี่น้องนี่ครับ เห็นบ่ หลีดเบอร์100ด้วยครับนี่ นี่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  ขนาด 45.45 kg กับเส้นใหญ่เติบอยู่นะครับผม นี่เป็นมีดต่อครับผม ใส่ในการเหลาครับ ตัวนี้ไม้ไผ่กับขนาด เมตรหนึ่งนะครับผมนี่ นี่โหนเรามาเมตรหนึ่งครับตัดมาเมตรหนึ่งกับมาพานะครับ นี่เครื่องลำนะครับก็จะ20หลังได้ลำหนึ่งก็จะประมาณป่องหนึ่งนะครับท่อนหนึ่งน่าจะได้อยู่40หลังนะครับ ผมกับเป็นคนเฮ็ดเบ็ดสไตล์บ่แข็งแห้งครับผม มักนี่ครับมักเบ็ดส่งนี่ครับพี่น้อง มักเบ็ดอ่อนๆครับนี่นี่นี่เล่นเล่นกับปลาได้สบายครับ ผมมักเบ็ดจังซี่แหละครับ ผมนี่ ปลาใหญ่ปลาหยังนี่สบายครับ คือเบ็ดแข็งนี่มันจะบ่เล่นกับไอ้ มันจะบ่เล่นกับปลาดิพี่น้องปลาดึงแป๊บๆก็หลุดนี่ดึงมันจะนี่ครับเบิ่งความเล่นโตเลยครับโอ้โห นี่เฮา นี่ครับนี่โนมักเบ็ดแบบนี้ครับผมนี่ ขนาด1 เมตรนี่เล้าแล้วนะครับหนึ่งหลังล่องเหลาเบิ่งนะครับ บรรยากาศดีแห้งครับอยู่หน้าร่มเย็นสบายครับผม บ่ต้องวุ่นวายครับ ชาวบ้านครับ อยู่หน้าก็เป็นส่วนโตดีครับผม นี่ครับผม เล้าแล้วนะครับเบ็ดก็จะอ่อนทันทีเลยนะครับผม ไปซ้ายไปขวาลงล่างขึ้นเทิงครับ ผมมักเบ็ดอ่อนๆทันทีแหละครับมันเล่นกับปลาดีครับผม นี่ก็แล้วแล้วนะครับผม เอาตัวนี้ครับ สอดเข้าในระหว่างทั้งสองนี่ครับ แล้วก็ขอดเข้ากัน นี่ครับ มันจะเป็นพอดีครับผม มีช่องว่าง เห็นบ่ครับ มันจะมีช่องว่างระหว่างไอ้เชือกกับไม้ไผ่พอดีครับ ให้เฮาสอดหมากเบ็ดได้ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ลนธูปออกแล้วครับผม ก็เอาเบ็ดโตที่เฮา นี่ครับ กอเข้าไปครับผม แล้วก็จะมามัดใส่พี้ครับ ใส่ปลายเบ็ดพี้ ประมาณนี้แหละครับผม การเฮ็ดเบ็ดก็บ่ยากครับ นี่ครับ เฮาก็ขอดเป็นตะกรุดเบ็ด ขอดเป็นตะกรุดเบ็ดทั่วไปนะครับพี่น้องนี่ เห็นบ่ ก็ขอดไปสามสี่ขอดครับ ส่ำนี้ก็อยู่แล้วนะครับ ท่านผู้ชม สามขอด สี่ขอดก็ได้ครับ ผมก็จะมาเกี่ยวตัวนี้ครับ แล้วก็ถักใส่ฮูนี่ครับ อยู่ดีครับพี่น้องสูตรนี้ นี่ครับ แล้วครับหลังหนึ่ง เห็นบ่ครับ คันนี่โอ้โห อ่อนเลยนะครับนี่ คลิปเฮ็ดเบ็ดมื้อนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม เรากำลังเหลาได้สี่หลังครับ มีโอกาสได้มาเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับผม ให้พี่ๆน้องๆเบิ่งครับ เดี๋ยวผมจะไปเหลาอีกนะครับผม คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพามาเฮ็ดวาวครับ วาวสูตรนีโน่ครับผม ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้น้องนีโน่หน่อยเด้อครับผม เพื่อจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม รอบหน้าผมจะมาเฮ็ดวาวครับ พาไปใส่เบ็ดก่อนครับ คลิปหน้าจะพามาเฮ็ดวาวครับผม ครับ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ